มพ์ถูกพูดผิด พิมพ์อ่าน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนน้องของทรัพย์ พิมพ์ถูก พูดผิด พิมพ์ผิด อ่านถูก <laughs> แก้ต่างให้เขา <laughs> แก้ต่างให้น้องก๊อฟ <laughs> แล้วแก้ต่างให้หัวเชื้อ <laughs> เจ๋งหัวเชื้อลำพูน <laughs> พี่รันก็ขำ เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวกันลูกส้มโอ คนอ่านกับคนพิมพ์พอๆกับพี่ของ <laughs> หัวเราะดังไม่ได้เดี๋ยวป๊าตื่น <laughs> เอานะ วันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> ก็จริง ๆ แหละ กูจะเพี้ยน <laughs> เพี้ยนเพราะ เนี่ย พวก FC สายยืนหนึ่งนี่แหละ พาให้เพี้ยน มาแต่ละคน โอ๊ย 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 โอ๊ยหนอ <laughs> อายฮะ <laughs> พิมพ์ผิดแต่อ่านถูก นี่ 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 เขาอาย เขาบอกอายฮะ เขาบอกอายฮะ <laughs> น้องก๊อฟมิวและพีเคเนี่ย เขาบอกอาย อายฮะ <laughs> โอ้ย ครึ่ง เอาครึ่งของทางก็มาอีก เจ๋ง เจ๋งมาครับ <laughs> เอา เอา เอาจริง ๆ <laughs> น้องบีก็หัวเราะ <laughs> นี่ไง <laughs> เดี๋ยวนะ นานแล้วก็เลยพิมพ์ผิด <laughs> ก๊อฟกับมิวและพีเค ก็บอกว่า นานแล้วไม่ได้พิมพ์ ก็เลยพิมพ์ผิด <laughs> โอ้ คนไม่ว่างครับ <laughs> ตี อะไรวะเนี่ย ตี 01 02 ตี 1 ตี 1 ตี 2 ใช่ไหม เออ ตี 1 เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน ตี 1 <laughs> ตี 1 <laughs> ขอบคุณค่ะ ว่าไงจ๊ะ สวัสดีครับพี่รัน สวัสดีครับทุกท่าน เกอ <laughs> กินยาแพ้ ขออนุญาตนอนก่อน วันนี้ฝน วันก่อนนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มาอีกคนแล้ว กูปวดหัวอีกแล้วเนี่ย <laughs> ยังไงจ๊ะ สวัสดีครับพี่รัน สวัสดีครับพี่รัน สวัสดีครับทุกท่าน กินยาแก้แพ้ ขออนุญาตนอนก่อนนะครับวันนี้ <laughs> นะครับวันนี้ฝันดีครับทุกท่าน โอเคค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงจ๊ะ ไม่ไหวแล้ว เยี่ยวจะเล็ด <laughs> น้องบีบอกไม่ไหวแล้ว เยี่ยวจะเล็ด <laughs> โอเค ฝันดีจ้ะ <laughs> ฝันดีนะ ยังไงจ๊ะ ฝันดีจ้ะ ฉันจะบ้า ครึ่งทางของส้มโอตัวแทนนะครับ ตี 1 นาที 2 <laughs> ตี 1 2 นะ ตี 1 นาที 2 <laughs> ตี 1 2 นาที <laughs> ตี 1 2 นาที ไม่ใช่ตี 1 นาที 2 <laughs> ตี 1 นาที 2 <laughs> ยังไงวะ <laughs> ตี 1 2 นาที <laughs> ฝันดีครับ โอเคจ้ะ <laughs> ฝันดีเบิร์ด <laughs> เดี๋ยว <laughs> เอา ทยอยออกมาทีละคนสองคน <laughs> น้องนุเอ้ย ช่องพี่รัน กูจะได้คุยเรื่องอุ๋งอิ๋งเปล่าวะเนี่ย อันนี้ถึงต้องอนุโลมไง บางคนพิมพ์ดีๆอะ เออ เขาไม่ได้พิมพ์อะ เขาใช้พูดอะ พูดดีๆ แล้วมันศัพท์มันเปลี่ยนไง ที่โตเกียวช่วงเดือนกรกฎาร้อนเกินไปสำหรับเดินเที่ยวข้างนอกก็ไหมคะ เดือนกรกฎาเดือนไหนอะ <laughs> เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ เดือนอะไร เดือนกรกฎาเหรอ เออ ร้อน อืม ร้อนจ้ะ ถ้าจะให้อากาศดีๆ ก็คือพฤศจิกานะ พฤศจิกา ไม่ใช่ ถ้าจะให้อากาศดีๆ ก็ตุลา ก็คือกันยาตุลา พฤศจิกานะ กรกฎาร้อนจ้ะ แต่ก็ร้อนไม่มากอะนะ <laughs> หัวเราะต่อ แอบอยู่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ กลัวพี่ไม่เข้าใจ ตี 12 <laughs> น้องก๊อฟ น้องก๊อฟเอ้ย น่ารักมากน้องก๊อฟ เห็นไหม เห็นไหม กลัวพี่ไม่เข้าใจ ตี 12 นาที รีบพิมพ์ก็ <laughs> อ้าว น้อง รีบพิมพ์ก็พิมพ์ผิด ใครปิดไฟ <laughs> มาอีกคน บอกใครปิดไฟ <laughs> รีบพิมพ์ก็พิมพ์ผิด อากาศดีๆ เราก็ต้องปิดแอร์ ตี 16 นาที <laughs> ยังเหลืออีกเยอะ <laughs> เดี๋ยว มันบอกว่ายังเหลืออีกเยอะ <laughs> ตี 16 นาทีครับ เดี๋ยวก่อน ตี 16 นาที ไอ้ครึ่งทาง ครึ่งทางบอกว่ายังเหลืออีกเยอะ เอาที่สบายใจ หมู่เจ้า <laughs> นี่เขาบอกว่าคนแก่ บอกแล้ว <laughs> บอกเร็ว เขาบอกบอกแล้ว คนแก่ บอกแล้วไม่มีช่อง <laughs> FC ที่ไปเชียร์น้องใหม่หลายคนเขามาเม้มสารภาพในตตว่าพวกเขาเคยเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งมาก่อน เขาบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งดังแล้วจึงหันมาเชียร์น้องใหม่ เพราะสงสารที่ถูกแซะ ถูกว่าทุกวันมาหลายเดือนแล้ว เขาว่างั้นโยมพี่ โอ้ยอย่าไปเชื่อมันเลยโยมน้องไอ้พวกนี้ตอแหล นะ พวกนี้ตอแหล เข้ามาหาลูกสาวแล้วไม่คือมันได้ผลประโยชน์มันไม่ได้ไง เออ มันไม่ได้ผลประโยชน์อ่ะ มันไม่ได้ผลประโยชน์มันก็ไป ไอ้คนที่เข้ามาน่ะ อย่างที่น้องอาชิตะพูดอ่ะ โอ้โห มาพูดว่าอุ๊ยฉันรวยอย่างงู้นฉันรวยอย่างนี้ ฉันมีเงินอย่างงู้นฉันมีเงินอย่างนี้ มันไม่ใช่ รู้หน้าไม่รู้ใจ นะ เข้ามาเป็นพ่อฮักแม่ฮักโอ้ยมีเงิน อย่างงู้นอย่างนี้ คุยโม้โอ้อวด มาทำจับทำธุรกิจอยากทำนู่นทำนี่ เออ ใช่ไหมล่ะ ไม่หรอกนะ มาแล้วก็ไปเชียร์เด็กใหม่ เออไปเชียร์ไม่ว่าหรอกจะไปเชียร์ใครก็ไปเชียร์ไม่มีใครว่าหรอก ไปเชียร์ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ไม่มีใครว่า แต่อย่ามาแซะ อย่ามาแซะ อย่ามาแงะ อย่ามางัดต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป ใช่ไหมน้องอเล็ก